เนี่ยที่นี่ถูกกว่าอีก <laughs> ใช่ปะ
แต่มันอยู่ที่เราชอบไม่ชอบอันนี้มันเป็นยางไงผมว่า
อืม
เออ ถ้าคนชอบแบบ ผู้พี่แบบพี่เอตัวแข็งแข็งหน่อยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม นี่ก็จะเป็นของกินแล้วเนาะ
มีภูฟ้า
สายไหมอีกแล้ว เพิ่งเคลียร์ไป
ไม่เกี่ยวไปแล้วละ ไม่แต่ใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้
เขาทำเส้นสด
ใช่แล้วมัน แป้งนิ่ม
อืม
เหมือนมีน้ำเนื้อแข่งกันน้ำยางบ้าง
อะไรนะ
อืม
เออแต่งอก็น่ากินนะ ถ้ามันไม่เปรี้ยว แต่อันนี้ก็น่ากิน
พิซซ่าเล็กจริง
อ๋อพิซซ่าใช่ไหม รับเจาะหู เจาะเปล่า
ไม่กล้า ไม่กล้าแก่แล้ว ถามว่าจับเปล่าลุงเดี๋ยวลุงแข็งเลย แข่งกับเอสหน่อย เดี๋ยวสักให้เด็กดู
ลอง
เด็กเด็กเต็มหลังเลย <laughs> ดูอย่างนี้
แต่ก่อนเหมือนจะเป็นของกินยาวเลยเนาะ
อ่า มันจะมีโซนของที่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าไอ้ตรงนั้นนะเป็นของที่ได้ตรงคนทำงานเชือกอะ จากตรงนั้นไปอ่ะ แล้วข้างหลังสุดจะเป็นพวกของเก่าพวกของสะสมของเล่น
จุ่ม20เองอะ <laughs> ซื้อถูกกว่า ที่นี่ถูกกว่า <laughs> oversize พี่ออเสื้อ oversize
เป็นไหมเรื่อง ได้ หมึกเล็ก
เจียสติ
มะนาว
หมึกยัดไส้
อืม
<laughs> เอาไหม
เดี๋ยว
น่ากินนะเนี่ย
ไม่รู้ว่า ขายยังไงเนี่ย โอ้
แน่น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 
ร้อนๆจ้า
ขายยังไงคะ
มีตัวละ25กับ30พี่เล็กกับใหญ่จ้า ร้อนๆมีนะจ้านึ่งไม่ไหม้เลย ตัวเล็ก25ใหญ่30พี่รับกี่ตัวก็ได้ครับ ไปทานดูพี่ ก็ได้จ้ะ
25 4ตัว ร้อยนึงพอดี
ร้อนๆนึ่งไม่ไหม้เลย
เอา25สี่ตัวค่ะ
ขอบคุณครับมาสี่นะพี่นะพี่หั่นไหม
หั่นไปเลยก็ได้มั้งนี่
เออหั่นไปเลยก็ได้ครับ
หั่นค่ะ
หั่นเลยเนาะ ถามได้พี่
100เนาะ
ครับตัวละ25กับ30จ้าเล็กก็ใหญ่จ้า ตัวเล็ก25อันนี้30ตัวใหญ่แล้วร้อนมี กี่ตัวดีครับ ครับ ขอบคุณนะพี่นะแป๊บเดียว
พี่เอาต้องเตือนตัวเอง
โอนนะครับ
หมูกรอบก็น่ากิน
เลือกเองเนี่ย
<laughs>
ด่าใครก็ด่าไม่ได้
อันนี้เป็นน้ำตาลสด
อยากกินไหม
ยังขอเดินดูก่อนนะนี่ไงโยเกิร์ต
ไม่เอา คืออยากกินไม่ได้ไม่เอา
ไม่ใจเดี๋ยวจะไปลองร้านนู้น
เรา
ร้านของแพง
กดจุด
ร้านของแพงตรงนู้น จะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกินวันนี้ได้ลองแล้ว มันก็น่ากินเนาะ
ครับผม หม้อฟรีนะครับชิมอร่อยครับ
ไม่ได้แล้วซื้อมาแล้ว
<laughs>
ต้องถาม
ที่จะเอาทุกหมึกไม่ได้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ
ยำปลาทู พวกยำยำขนมจีนอ่ะตัวเองเอาไหมล่ะ
อุ้ย
อันนี้ยำขนมจีน
ผักแบบน่ากินมากเลยอ่ะ
เอาวะ เอาวะ ยังนะ ของกินน่ากินตรงนู้น
เออเออน่ากินดีอ่ะ
หรือมันดูเป็นทางตรงเลยดูง่ายกว่าตรงนู้น
<laughs> อันนั้นมันแบบสลับใช่ไหม
อะไร ตัวไหนวะ
เออน่ากินดีนะ อันนี้น้ำผึ้ง
เนี่ยคือความใฝ่ฝันพี่เลยตีเจ็ดหมวก
อะไรนะคะ
ความใฝ่ฝันพี่เลยตอนนั้นสมัยหนุ่ม
อ๋อ
เปิดหมวก
เนี่ยเฮียถ้ามันอันนี้ก็น่ากินนะ เดี๋ยวเดินกลับมา จ้ะ
ต่อไปนะคะ หลังแรกนี้ได้ อุ้ยอุ้ย ให้ใครอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ย อ่ะพักด้วยอ่ะขอบคุณค่ะ Love you อ่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหม
เจอร้านขนมจีนแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ลุงใส่แว่น
แต่ยังไม่เห็นเลย
เรียกเขาลุงได้ไงอาจจะเท่าพี่ก็ได้นะ
เออ
เห็นแก้วนี้ได้หรือว่าพี่ สวยปะ
<laughs> เอ้ยสวยสวย
เออสวยปะ
สวยสวย
เออเห็นไม่ได้เลยเห็นแล้วอยากได้
อ่า
เป็นเอาปะ ส่งใช่ไหม กลับบ้านครับ
น้ำยาอะไร
อันนั้นครับ เดี๋ยว น้ำยาป่าเนี่ยครับกลับบ้าน อากาศที่
ครบยังพี่ออสอะพอแล้วใช่ไหม
พอแล้วของพี่เหลือของตัวเองแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดินย้อนกลับไป
ของกินเย็นนี้พี่ได้แล้วต้มยำเป็นหมันแล้ว แต่น้ำยา
อ่าใช่จ้ะ
สองกล่องเลย ลองสองกล่อง
รักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี
คนละกล่องเหรอ
บ๊ายบาย
เอาสองกล่องค่ะ
ก็แค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกู
ใช่ค่ะ
อุ๊ยอากาศวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ
พอไหมสอง
พอ
ใช่ไหมคะวันนี้อากาศ
สาม
ลองลอง
ร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
สาม
สองพอ
วันนี้ร้อนไหมคะ
มีของกินเยอะนะพี่
ร้อนมาก อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรานักร้อง
ขอบคุณนะคะ
มากมากเลยค่ะ เอ๊ะเราคิดว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า อุ้ย
ค่ะเราก็จะมาขอแนะนำตัวกันอีกทีนะคะว่าพวกเรามาจากโรงเรียน
ค่ะ มัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณนะคะ มันร้อนกับหวานไหม
มหิไม่ใช่ยาวไปอันนั้นยาวไป อายุ ไม่ได้ Love you very much. Welcome to Thailand.